B ลบมาเข้าจุดนี้นะครับ ที่เป็นขั้วลบ ต่อไป B1 ครับ B1 ก็กลับมาอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ฝั่งข้างล่างนะครับ จะเป็นระหว่างก้อนที่ 1 กับก้อนที่ 2 นะครับ อนุกรมหากันเป็น V1 นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง ป๊อปอาย ชาเนล นะครับ หายกันไปนานเลยครับ หลายเดือนเลยเนาะ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแพ็คแบตเตอรี่นะครับ 32140 ผมจะแพ็คทั้งหมดเนี่ยความจุอยู่ที่ 45 แอมป์นะครับ 12.8 โวลต์ถึง 14.6 โวลต์นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต 1 ก้อนขนาดความจุที่ 15 แอมป์ต่อก้อนนะครับสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ 3.2 โวลต์ต่อก้อนนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วผมจะแพ็คใช้ในระบบโซลาร์เซลล์เป็นชุดนอนเล็กๆครับ จริงๆผมว่าจะไม่ทำคลิปหรอกแต่ เป็นการเอามาแบ่งปันเนาะนะครับ เป็นการแชร์แล้วกันนะครับ เป็นการแชร์ หรือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันเนาะผมก็ไม่เคยทำระบบโซลาร์เซลล์นี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมจะลองเอาแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตที่เป็นชนิดนะครับ แบบก้อนแบบนี้ไปลองใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแพ็คกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี แบตนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต32นะครับ140 ผมใช้ทั้งหมด 12 ก้อนนะครับ ลวดนิกเกิลครับจะเป็นขนาด 0.2 คูณ 15 นะครับ 0.2 มิลคือความหนา ส่วน 15 มิลเนี่ยเป็นความกว้างครับ อันนี้มันเป็น ความยาวมาได้ 10 เมตรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรางนะครับ ผมเรียกว่ารางแล้วกันนะครับ เรียกว่ารางใส่ถ่านแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราสามารถใช้ของ 32650 ได้ครับ เพราะว่าหน้ากว้างมันเท่ากันนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมด กี่อันนะผมจำไม่ได้เนาะนะครับช่างมันนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับก็เป็น BMS ผมจะใช้เป็น BMS ของ Daly นะครับ มีคนที่ พี่ๆเขาใช้กันนะครับ รู้สึกว่าบอกว่าใช้ดีครับเป็นรุ่นนี้ ผมจะใช้อยู่ที่ 20 แอมป์ทั้งคู่ครับ ทั้ง discharge แล้วก็ ชาร์จนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ กระดาษบาเล่ครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเอาไว้ติดตรงขั้วนะครับของแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นตัวกระดาษนะครับ เอาไว้รอง BMS เป็นเทปครับ เทปกันความร้อนแล้วก็เป็นเทปใยสับปะรดนะครับ ส่วนนี้นะครับจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันเนาะ ขอเพียงแค่ว่าเราแพ็คให้มันครบก็พอครับ <laughs> ไปต่อกันเลยครับ ส่วนรายละเอียดอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เผื่อใครสนใจอยากลองทำเหมือนผม ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับ สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ มาติดในส่วนของ กระดาษบาเล่นะครับ ในส่วนของขั้วนะครับ ที่เป็นขั้วบวกทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ ติดไปเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็มาเรียงนะครับ ลงที่ตัวฐานได้เลยครับ เรียงสลับขั้วนะครับ นะแถวหนึ่งนะครับจะเป็นขั้วเดียวกันนะครับ ใครที่ ยังไม่เคยแพ็คแบตเตอรี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปนะครับ ไว้ให้ตรงนี้นะครับให้ดูว่าวิธีการแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยควรดูองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะแพ็คแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมไอออน ลิเธียมฟอสเฟตนะครับหรือว่าจะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์เราก็สามารถแพ็คได้ทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อนข้างหนักนะครับก้อนหนึ่งเนี่ยประมาณ300กรัมนะครับประมาณ300กรัม เกือบครึ่งกิโลเลยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างมันหลวมนะครับผมต้อง เอากาวมายิงนะครับ ต้องเอากาวร้อนมายิงหน่อยนะครับเพราะว่ามันหลวม ผมว่ามันน่าจะอยู่นะครับผมไม่ติดกาวดีกว่า ต่อไปนะครับให้เราทำการขนานเซลล์นะครับแต่ละแถวก่อนแบบนี้ครับ นะ ขนาน1 2 3 4นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยเดี๋ยวผมจะตัดลวดนิกเกิลก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทำการ spot กันนะครับ เรียบร้อยครับตัดเรียบร้อยทั้งหมด8ชิ้นนะครับผมก็ตัดหัวท้ายนะครับข้อมุมสำหรับที่ spot กับที่เป็นขั้วบวกนะครับส่วนขั้วลบก็ไม่ได้ตัด ผมจะใช้เครื่อง spot เป็นตัวนี้นะครับรุ่น 5,000 วัตต์ตัวนี้ใช้ดีมากครับผมใช้อยู่ประจำนะครับสามารถ spot ได้ 0.2 มิลสบายๆเลยนะครับผมลองทดสอบแล้ว ปรับอยู่ระดับประมาณ 7-8 นะครับมันจะ spot ได้พอดีนะครับเดี๋ยวผมจะขอ ขยับ เข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับตัวนี้มันน้ำหนักมันค่อนข้างจะหนักมากนะครับ ต้องค่อยๆเลื่อนเนาะนะครับ ขนานเพื่อเพิ่มนะครับ ความจุนะครับผมเนาะ ผมจะเปิดมาที่ 7 ก่อนแล้วกันนะครับ spot ไปเลยครับ ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับค่อยๆทำนะครับใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะครับ งานแบตเตอรี่แพ็คนะครับทำไปเรื่อยๆ อย่าลืม balance นะครับอย่าลืม balance แบตด้วยนะครับผม เสร็จไปแล้วหนึ่งฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะกลับอีกหนึ่งฝั่งนะครับ หนักนิดนึงต้องค่อยๆนะครับ ไม่นิดแหละครับหนักมากเลย ให้ดูรอย spot นะครับ ให้ดูเลยเชื่อมจุดหน่อยนะครับประมาณนี้ ไอชุบ โห ไม่ธรรมดานะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมแพ็คแบตเตอรี่ที่มันมี ความใหญ่แล้วก็ความหนักขนาดนี้นะครับปกติผมแพ็คแค่18650นะครับ มากสุดก็25แอมป์ โห ถึงเอาหอบเลยนะครับตัวนี้ <laughs> ไปต่อครับไปต่อเดี๋ยวไม่เสร็จนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย ขนานนะครับเรียบร้อยแล้วที่เหลือครับมาอนุกรมต่อนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นี่นะครับใช้ประมาณ9แผ่นนะครับ ไม่ประมาณแหละ9แผ่นเลยนะครับก็สปอต อนุกรมได้เลยนะครับบวกใส่ลบลบใส่บวกนะครับสลับกัน โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดแรงดันดูนะครับว่ามันได้กี่โวลต์นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น0โวลต์ที่ไม่ได้อนุกรมกับใครนะครับ 3.2 3.33 6 9 13.29 โอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับตัวนี้ยังไม่ชาร์จเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวให้ โซลาร์เซลล์เป็นมันชาร์จแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับไปต่อ เดี๋ยวไปแพ็ค ในส่วนของ BMS ต่อนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้ง BMS กันนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเป็นตัวเทปกาวสับปะรดนะครับไปก่อนผมกลัวมันจะไม่แน่นนะครับเดี๋ยวผมติดไปดีกว่า เดี๋ยวผมจะติดตั้ง BMS นะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วผมจะมาอธิบายให้ทีหลังนะครับว่าเราต้องเดินสายยังไง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดตั้ง BMS นะครับแล้วก็สายไปใช้งาน ผมติดตั้งสายไปใช้งานไว้2เส้นเลยนะครับเป็น2ชุดเลยชุดนี้ผมจะไปต่อนะครับเผื่อได้ทำเป็นแบบที่ชาร์จแบตเพิ่มนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเข้ากับตัวหัว terminal ครับเพื่อเอาชาร์จลงแผงโซลาร์เซลล์ จริงๆผมซื้อสายผมซื้อหางปลามามันเล็กไปผมก็เลยไม่ได้เข้าหางปลานะครับจริงๆต้องเข้าหางปลาแล้วก็ เอาไว้ต่อกับ terminal แบตนะครับเป็นบวกกับลบต้องไปซื้อหางปลาใหม่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ต่อนะครับว่าเราเดินสาย BMS ยังไงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย BMS นะครับตัวสายเนี่ยหรือว่าเป็นตัวร้านค้าที่ผมสั่งนะครับเขาจะมี ไดอะแกรมมาให้ด้วยนะครับว่าเราต้องต่อยังไง เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย ผมจะให้ดูนะครับ ที่ตรง ตัว BMS สังเกตว่ามันจะมีลบนะครับหรือว่าสีดำหนึ่งเส้น ซ้ายมือสุดเลยขนอะไร <laughs> ซ้ายมือสุดครับจะเป็น B ลบ ถัดมาจะเป็น B1 เส้นที่2เป็น B2 เป็น B3 เป็น B4 นะครับจะมีทั้งหมด5เส้นนะครับ การต่อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตามตัวไดอะแกรมก่อน B ลบนะครับ จาก BMS มันจะมีตัวนี้ด้วยครับ ตรงนี้ นี่นะครับสายใหญ่นะครับจะมี B ลบแล้วก็ตัว P ลบไปใช้งานนะครับเป็นขั้วลบนะครับ B ลบก็ต่อเข้าตรงนะครับที่เป็นตัว ลบได้เลยนะครับ ที่เป็นฝั่งนี้ครับแถวลบที่ไม่ได้อนุกรมกับใครหรือว่า0โวลต์นะครับ ส่วนตัว B1 ดูไดอะแกรมก่อนนะครับ B1 นะครับก็มาต่อขั้วบวกนะครับระหว่างก้อนที่1กับก้อนที่2ส่วน B2 ครับ ก็มาต่อระหว่างก้อนที่2กับก้อนที่3ส่วน B3 ก็มาต่อระหว่างก้อนที่3กับก้อนที่4สุดท้ายครับมันจะเป็น B4 หรือว่า B บวกนะครับก็มาเข้าตรง ก้อนที่4เลยครับที่ไม่ได้ทำการอนุกรมกับใครมาเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะขยับกล้องลงนิดนึงนะครับจะได้มองเห็นชัดเจนประมาณนี้แล้วกัน B ลบนะครับ แล้วก็ B ลบมาเข้าจุดนี้ได้เลยนะครับ สายไปใช้งานถ้าต้องการต่อเพิ่ม ที่เป็นขั้วลบก็ต่อจากจุดนี้ได้เลยนะครับ B ลบมาเข้าจุดนี้นะครับที่เป็นขั้วลบ ต่อไป B1 ครับ B1 ก็กลับมาอีกหนึ่งฝั่งนะครับฝั่งข้างล่างนะครับ จะเป็นระหว่างก้อนที่1กับก้อนที่2นะครับอนุกรมหากันเป็น B1 นะครับ ส่วน B2 ครับเป็นเส้นที่3ของ BMS นะครับ มาเข้าในส่วนของฐานนะครับก้อนที่2กับก้อนที่3ที่เป็นขั้วบวกอนุกรมเข้าหากันนะครับ B3 ครับ ก็มาเข้าตรงนี้เลยนะครับ ก้อนที่3กับก้อนที่4ที่อนุกรมเข้าหากันนะครับบวกกับลบ สุดท้ายครับเส้นที่4หรือว่าเส้นที่5ของเส้นที่4สีแดงหรือว่าเส้นที่5ทั้งหมดนะครับ ก็มาเข้าตรง ขั้วบวกนะครับของสุดท้ายเลยเป็นชุดที่4นะครับ จุดนี้ผมก็ต่อไปใช้งานนะครับนี่ ก็จะเป็นคู่นี้ครับ นี่เลย1ชุด แล้วก็ตัวนี้อีก1ชุดนะครับ วิธีการต่อเราอย่าเพิ่ง เสียบตรงนี้นะครับให้ถอดออกก่อนให้เราไล่สายให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เช็คดูว่ามันต่อถูกไหมตามไดอะแกรมไหมนะครับถ้าถูกต้องค่อยเสียบสายเข้าไปเดี๋ยวผมจะเช็คแรงดันให้ดูนะครับผมจะเช็คเป็นตัวนี้เลย ผมจะเช็คเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับว่ามันได้แรงดันกี่โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เช็คดูได้เลยนะครับจิ้มไปเลย 13.29 โวลต์นะครับ ลองเช็คคู่นี้ดูซิ เท่ากันหรือเปล่า ที่ผมพันเทปไว้นะครับ กลัวมันช็อตกันนะครับ 13.29 โวลต์ทั้งคู่นะครับ ส่วนถัดไปครับเดี๋ยวผมจะเอากระดาษบาเล่นะครับที่ผมเตรียมไว้เป็นม้วนนี้นะครับมาติดทับตรงนี้แล้วก็จะเอาไป ใส่กล่องนะครับใส่กล่องแล้วก็ติด terminal ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต CS 3P นะครับ 12.8 โวลต์นะครับ 45 แอมป์นะครับหากใครชื่นชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับต่อไปผมจะอัปเดตนะครับระบบโซลาร์เซลล์วิธีการต่อแบบ บ้านๆเนาะแบบมือสมัครเล่นลงให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ